กูนี่มากระดวง <laughs> สวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่ในการ PunPla.G กับผมครับ PunPla.G ครับผมโจ และคลิปในวันนี้ครับผมต้องเลยถุย และคลิปในวันนี้ครับผมต้องบอกเลยว่าผมตื่นเต้นมากครับเพราะคลิปในวันนี้ครับคือคลิปเปิดกล่องสุ่ม Marvel Legends ในราคา หนึ่งพัน บาท โอ้ยต้องบอกว่าโคตรตื่นเต้นนะฮะเพราะปกติแล้วเปิดแต่กล่องกันดั้มใช่ไหมวันนี้ฮะได้เปิดกล่องสุ่ม Marvel Legends ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันก็หาไม่ค่อยได้หรอกแต่ว่ามันก็เป็นกิจกรรมของร้านร้านหนึ่งก็คือร้าน โอ วัน เอ Toy นะครับต้องขอบคุณพี่เขามากเลยนะที่จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับโหดีใจมากนะครับงั้นขออัญเชิญกล่องสุ่มเลยฮะเพลงมา
Into the thick of it. Into the thick of it. Oh.
ชอบชอบ ติ๊กต็อก คนนี้เดี๋ยวผมขอบอกรายละเอียดอีกนิดนึงนะครับเพื่อนๆจะได้อินไปกับผมนะครับผมคือรายละเอียดของกล่องสุ่มนี้นะฮะทางร้านได้บอกว่ากล่องสุ่มมูลค่า หนึ่งพัน บาทนะครับผมของข้างในมีตั้งแต่ ห้าร้อย พันหนึ่ง สองพันห้าร้อย ซึ่งมีทั้งหมดจำนวนสิบกล่องนะครับผมซึ่งผมก็ได้เป็นหนึ่งในนั้นนะครับผมและในสิบกล่องนั้นนะฮะจะมีกล่องโชคดีก็คือสองกล่องกล่องโชคดีนั้นมีสินค้ามูลค่า สองพันห้าร้อย บาทโคตรตื่นเต้นผมบอกเลยแล้วที่เหลือก็จะค้าเป็นห้าร้อยกับ หนึ่งพัน นะครับผมอาทีนี้เพื่อนๆเข้าใจแล้วนะมาซึ่งผมได้กล่องใหญ่สุดเลยครับผมต้องเรียกว่ากูนี่มากระดวง <laughs> แล้วทีนี้ผมจะเปิดให้เพื่อนๆดูเลยนะซึ่งผมจะไม่เปิดเหมือนช่องอื่นหรอกที่เอาคัตเตอร์ปาดหรืออะไรปาดมันธรรมดาไปผมจะเปิดแบบ special ไปเลยให้เหมาะกับ Marvel Legends ให้มันยิ่งใหญ่นะนะ จะเปิดเรื่อยๆเนี่ยแหละ โปรดอย่าไปทำตามนะครับนี่คือการแสดงนะครับผมเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะอ่ะผมจะผ่ากลางกล่องแม่งเลยนะฮะ โอ้เย่ วู้ อ่า วู้เรียบร้อยฮะเรียกได้ว่า ไอ้เหี้ยสกปรกชิบหาย ผมเลื่อยเรียบร้อยฮะเดี๋ยวผมจะมาบอลเลยนะครับผมพร้อมกันนะว่าผมจะเป็นผู้โชคดีกล่องใหญ่ได้ของมูลค่า สองพันห้าร้อย ไหมหรือว่าผมจะได้ของมูลค่าห้าร้อยหรือ หนึ่งพัน ทุกคนพร้อมแล้วช่วยกันนับหนึ่ง สองสาม เป็นไงเป็นไงกูได้อะไรกูได้อะไรทุกคนกูได้อะไร เฮ้ยผมเห็นแล้วผมเห็นมันกล่องใหญ่มากแต่ผมไม่รู้มันคืออะไรพร้อมแล้วนะเดี๋ยวผมให้กล้องดูก่อนหนึ่งสองสามไป เฮ้ยอะไรอะเพื่อนๆลืมตาหนึ่งสองสามปุ๊บ ได้เซ็ต Civil War โอ้ยหนึ่งพันได้ทั้งสองตัว เช็ดแค่ ผมต้องพูดเลยนะว่าอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะ ตามตลาดอะตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยมันไม่ได้ค่อนข้างจะราคาสูงมากนะครับแต่ผมต้องพูดเลยว่าสองตัวนี้ โอ้ยกระเด็นสองตัวนี้ของครบมีหัวมีโล่มีเอฟเฟกต์ beam ครบ คือถ้าพูดตามตรงนะ หนึ่งพัน บาทได้สองตัวเฮ้ยไม่แพงถือว่าเท่าทุนโอเค โอ้ยเรียกได้ว่าเออแม่งก็ใจชื้นขึ้นมาหน่อยนะฮะตอนแรกคิดว่าแบบเฮีย จะได้ สองพันห้าร้อย แต่ว่าใจลึกๆก็ว่ากูก็ไม่ได้นะก็ไม่รู้ว่าจะได้อะไรแต่พอได้มาเป็นสองตัวอย่างนี้เฮ้ยเฮีย ขอบคุณนะฮะร้านโอวันเดดอยโคตรดีใจเลยเฮียเอ้ยตอนแรกก็ตกใจแบบเฮ้ยเชี่ยอะไรวะแม่งจะได้อะไรกูได้ตัวเดียววะเฮ้ยเปิดมาโอ้สองตัวเย็ดเค ปัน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 เลยนะครับผมก็อยากรู้นะฮะว่าเพื่อนๆที่เหลือเขาได้อะไรกันบ้างนะครับแล้วก็แสดงความยินดีกับคนที่ได้ สองพันห้าร้อย แล้วก็พันหนึ่งหรือว่าได้อะไรก็ตามแสดงความยินดีด้วยนะครับต้องบอกเลยว่าการลงทุนมันมีความเสี่ยงเสมอนะครับผมสุดท้ายนี้ฮะเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับว่าคุ้มไม่คุ้มนะฮะแล้วถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมรีวิว Marvel Legends เดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดูนะแล้วก็อยากได้คลิปอะไรก็มาบอกกันนะครับผมเดี๋ยวถ้าทำได้จะทำให้นะครับเฮ้ยสุดท้ายนี้ฮะผมมีเพจ Facebook นะฮะ punplag แล้วก็ ติ๊กต็อก punplag นะครับฝากไปติดตามด้วยลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะครับผม และคลิปหน้าจะเป็นไงก็ติดตามด้วยสำหรับวันนี้ แบบนี้ทั้งวันยังได้ สวัสดีครับ